สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ่าสวนมันสำปะหลังพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาได้อันน่ะเด็ดยอดเนาะก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆเลยมื้อนี้เฮาก็ได้ลง อ่ามาจ่อเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องว่ามันสิเกิดหัวหรือว่าเป็นแนวใดก็ไปติดตามนำกันเลยพี่น้อง มาควัดเบิ่งหัวกันเลย โอ้หัวใหญ่พี่น้อง หัวบักใหญ่ โอ้หัวใหญ่ซ้อนครับพี่น้อง อ้าที่โทหัวคือมันใหญ่แต่มัน มันหาเดือนปลายพี่น้อง ซ้อนกันทั้งลุ่มก็มีพี่น้อง หัวสลับซับซ้อนกัน หัวบักใหญ่ ทางนี้ดินแข็งควัดกับไปได้ ทางนี้ก็หัว หลังจากที่ว่าเราเด็ดยอดมานี่ก็ได้ประมาณ อันนั้นนะ สองสามอาทิตย์นี่แหละสิเข้า สิเข้าเดือนเลยประจักษ์นี่นะ แต่เราก็มาทดลองควัดเบิ่ง ว่ามันสิลงหัวหรือบ่นะ เพราะเมื่อก่อนมันเฮามันบ่อยากลงหัวนี่ ก็พอได้อยู่ส่ำนี่ สินับเบิ่งหัวเด้อบัดนี้ หลังจากที่ว่าเราเด็ดยอดใส่สูตรเด็ดยอดเนี่ยนะ มีหนึ่งหัว หนึ่งหัวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองพอดีสิบสองหัวพี่น้อง อันนี้สูตรเด็ดยอดพี่น้อง ก็ได้ผลอยู่พี่น้องส่ำนี้ก็โอเคแหละ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้ เฮาก็ปลูกใส่อาศัยธรรมชาติซื่อๆพี่น้อง ปีหน้าพู้นแหละเฮาจั่งสิใส่ปุ๋ย ปีนี้เฮาบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง มีแต่สูตรแบบธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง นี่แหละเฮาก็เป็นปีที่ว่าปลูกทดลองเบิ่ง แล้วก็นำใส่สูตร อ่า ของเฮาเองพี่น้อง เฮาเบิ่งนี่คือห่างเนาะพี่น้องอันนี้ที่จริงมันก็ถี่เติบด้วยนี่เฮาเบิ่งในวิดีโอมันเนี่ยคือห่าง สิบสองหัวนี่ก็โอเคอยู่พี่น้องครับนี่ก็ได้ เฮาก็มาอัปเดตให้เบิ่ง อันนี้สิมาควัดเบิ่งต้นที่สองพี่น้อง หัวใหญ่เติบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันหลายเติบอยู่เลยหัวมัน
ดกดิ
อันนี้เป็นต้นที่สอง หัวใหญ่แล้วสินี่ ก้นก็คือสีได้แล้วนี่นะ เอาควัดลงเลิกบ่ได้พี่น้องดินมันจะแข็งในทั้งพื้นมัน เราก็เลยควัดได้แต่ซ้ำนี้ ถ้าเราสิควัดลงไปต่อก็ยันหากมันขาดพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังลงหัว หลังจากที่ว่าเราควัดเบิ่ง อันน่ะต้นที่ที่สองแล้วเรามาเบิ่งต้นที่สามพี่น้องนะ หลังจากที่ว่าเราเด็ดยอดนะ เราควัดยังบ่ทันได้อ้อมหอบได้ยังข้างเบิ่ง กับเบิ่งเราบ่ทันได้ควัดซ้ำ หัวพี่น้อง เราเด็ดยอด อันนี้เป็นยอดมันปรุงใหม่หลังจากที่ว่าเราเด็ดนั่น อันนี้เป็นยอดที่ว่ามันปรุงใหม่อันนี้นะ เราเด็ดเบิดเลย อันนี้แม่นหัวนี่ กะลายหัวเติบนะ อยู่ที่ก็ยังมีอยู่พี่น้อง และทางในเราก็ยังบ่ทันได้ควัดควัดแต่ด้านเดียวพี่น้อง หลังจากที่ว่าเราเด็ดยอดแล้วนี่ เราใส่สูตรเด็ดยอด หัวนี่ก็สมควรอยู่พี่น้อง